หนองมน
ทำไมเดินช้าจังเลยเพื่อน
ฮะ
ช้าเดี๋ยวมันก็มืดค่ำกันพอดี
ข้าวหลามหนองมนคุณรัก
คุณรัก
เออ
พูดได้พูดได้ อะไรนะ ข้าวหลามหนองมนคุณรัก
ว้า
ขอบคุณครับ
พูดดังไป
ข้าวหลามหนองมนคุณรักนะครับไปซื้อได้ด้านหน้านะครับ
ทำไม ทำไมถึงต้องค่อยๆเดินด้วยฮะ
อ๋อ เดินไวเดี๋ยวข้าวหลามมาตีกับข้าวกูเข้า
ไม่กูไม่เห็นเป็นไรเลยวะ
อ๋อห่อมากินด้วยเหรอ
อ๋อมึงถอดทิ้งไว้บ้านไง
เอ้า
ไม่เป็นอ้าวเฮ้ย
มาคนเดียวเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเราต้องขอโทษด้วย
เฮ้ยไปไหนมา
ทำไมอ่ะ
พอดีสักกลินมาไม่ได้
ทำไมสักกลินมาไม่ได้
เป็นอะไรอ่ะ
เขาปวดขี้น่ะ คือเราต้องขอโทษด้วยพอดีเขาออกเยอะนะเขาต้องรีบไปก่อน
อ๋องั้นมึงเล่นแทนเลยมึงเล่นเป็นตัวสักกลินเลย
เอ้ย มันให้เรามารับหน้า
เฮ้ย
เฮ้ยมึงใครเนี่ย
เฮ้ยมึงจำกูไม่ได้ไง
เฮ้ยมึงใครอ่ะ
กูไง
อะไรวะ
ขอกราบขอบคุณ
จำได้ไหม ค่อยๆนึกค่อยๆนึก
ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง
โอ้ นึกว่าใคร
ใคร
ใครอ่ะ
อ้าว
อ่ะ
ใครที่ร้องเพลงเนี้ย
ใครอ่ะอ๋อรู้เลย
เรียกใคร
ลุงป๊อก
ยอดนะ
อ๋อยอดรักเหรอ
เออ
จำกูได้ไหม
ลุงป๊อกเขาร้องอีกเพลงหนึ่ง
มึงใคร
เขาร้องเพลงอะไร
ลิเกอย่างเรา
ลิเกอย่างเราเลยขโมยซาลาเปา
ให้เขากินไปเถอะ
เออ
จำกูได้ไหม
อืม ใคร
ไก่จ๋า
ใครอ่ะ
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
จำได้
ใครวะใคร
พี่โปก
ไงพี่เป้า
พี่เป้า
เฮ้ยมึงเพื่อนกูนี่หว่า
เฮ้ย
โอ้เพื่อนชนชนชน
เออเฮ้ย
เพื่อนกัน
มึงเอาอะไรชนน่ะ
นี่เขาหลามไงเพื่อนกันเพื่อนกัน
เจอตัวก็ดีแล้วทารา
เฮ้ยเจอมึงก็ดีแล้วเป็นไงวะ
เออก็มึงมาก่อนกูทำไมอ่ะ
ห้องน้ำสะอาดไหม
<laughs> ห้องน้ำอย่างนี้เลย
เออ
นี่
แล้วเวลาขี้นี่ถอดถุงน่องไหม
เฮ้ย เจ้าทำไมอ่ะ กูไปล้างมือมามือมันเลอะ
ไปให้ไกลทำไม
ขอบใจมากเพื่อน <laughs> นี่
สักกลิน
จดหมายได้แล้วใช่ไหมจดหมายอ่ะ
ได้รับจดหมายเพื่อนนี่ก็เลยรีบเก็บเสื้อผ้าแล้วก็เดินทางเข้ามาในเมืองแต่ว่านี่เพื่อนกำลังจะไปไหนเนี่ยเมืองอยู่ข้างหลังนู้นไม่ใช่เหรอ
ถ้าอย่างนั้นดี ก็คือตั้งใจ
อ้าวเฮ้ยนานๆเพื่อนเจอกันไม่ tag team กันวะ เอามาโชว์ดิทำให้มันดูเฮ้ยเพื่อน
ไม่ไหวว่ะกลัวเขียว
เลวมาก
โอ้ยได้แล้ว
ขาแข้งไม่ค่อยดี
ก็จะมารับเพื่อน ไปเป็นทหารในเมืองหลวง
อ๋อ
แต่ว่ากะว่าจะกลับบ้านไปเยี่ยมน้องสาวด้วยเอางี้เตรียมตัวแล้วใช่ไหม
เตรียมตัวมาเรียบร้อยแล้ว
ก่อนจะเข้าเมืองหลวงไปพักที่บ้านเราก่อนพรุ่งนี้เช้าค่อยเข้าเมืองหลวงกัน
ได้เลยเพื่อน
พาไปรู้จักน้องสาวก่อนไปได้พาไปบ้านเลย
ตามใจสักกลินเลยก็แล้วกัน ยังไงขอให้ได้เป็นทหารก็พอ
ได้เป็น ได้เป็นแน่ๆจงไว้เนื้อเชื่อใจจะพาเพื่อนไป
ยังไม่สุก
เป็นทหา น เพื่อนจะก้าวหน้า ยืนนาน ไปเป็นทหารเมืองหลวง
ตัวของเรา ทารา
แบ่งกันแล้ว
จะไปอาสา ออกศึก
เออ
จะเป็นทหาร
บ้านไปบ้าน
หน่วยก้านดี
สันดานฮึก เรื่องทำศึก อย่าห่วง
ไปไป
จะเป็นทหาร พันดุ
โอ้โห
เข้าไปทะลุ ทะล
ดี
วง
ไปบ้านเราก่อนไป เดี๋ยวพาไปพักที่บ้าน จบการแสดงต่อไปครับ
เหตุการณ์ในท้องเรื่อง